พูดสิสคริปต์
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่มี ไอ ดี ที่เอ่อในโซเชียล ที่ขึ้นชื่อว่าป่าตองนะคะ ป่าตอง G ใหญ่แล้วก็ G เล็กสามห้านะคะ ที่มาด่ามาด่าว่าเออสาวประเภทสองแก่แล้วถึงเวลาโชว์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอายุแก่มากแล้วก็ไม่มีอาชีพอะไรทำแต่ชีทำอาชีพเสริมสวย เคยทำผมให้เมพิชนาดาราหลายๆคน แล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปกับดาราเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากจะรู้ว่าทำไมถึงต้องไปด่าคุณลูกปัดล่ะคะอยากจะทราบนะคะ แล้วเห็นคอมเมนต์เยอะมากนะด่าพวกคนดังๆนะเข้าไปด่าเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้อะไรว่าหล่อนเลย
เกาะกระแสหรือเปล่า
เกาะกระแสหรือเปล่าคะคุณ
ต้องการอะไรจาก Socialcam เหรอคะ
นี่ไม่เคยทำคลิปออกมาด่าใครนะแต่อีนี่คือไม่ไหวแล้วอีเคยประสาทอีดอกมึงเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับ่เขากูถามสิกูเป็นเพื่อนเขามาเป็นสิบสิบปีแล้วกูจะบอกมึงไว้ให้นะแต่มึงอีมึงกระนะส่องกระจกมึงดูมึงมึง
ใช ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิทกับเอ่อลูกปัดนะคะ
ทุกวันเนี้ย ที่ร้านทำผมมึงอ่ะมึงสมควรที่จะส่องกระจกดูหน้ามึงด้วยว่าหน้ามึงเป็นยังไงอีดอกมึงกล้าที่เปรียบเทียบกับเขาอีดอกหน้ามือเพิ่งตื่นนอนนึกว่าซากสัตว์อีดอก
และจะบอกว่า ฉันไม่เชื่อนะไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ว่าหล่อนน่ะ เป็นคนเออเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เพราะว่าจากการพูดการจาเหมือนคนติดยาแล้วพูดแบบว่าพูดติดอาอ่างอ่ะฉันว่าฉันพูดไม่ชัดแล้วนะหล่อนหนักกว่าฉันอีก แล้วหล่อนมีสิทธิ์อะไรมาคอมเมนต์อะไรมาด่าฉันนะทั้งที่ฉันกับหล่อนก็บอกว่าโอ๊ยตายละ คลิปนั้นฉันจะบอกว่าคลิปนั้นนานมากสามสี่อาทิตย์แล้วนะคะ คุณล่าช้ามาก
คุณเพิ่งมีโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
แล้วไอ้ที่อัดคลิปแต่ละคลิปอะแหวนสามวงอะโชว์ทุกคลิปเลยกลัวเขาไม่รู้หรอว่ามีแหวน กูมีมากกว่ามึงกูยังไม่กล้าโชว์เลยอีดออีโต๊ดอีมานอ พักกัน
แหวนจริงหรือเปล่าแน่จริงก็เอาใบการันตีมาโชว์ด้วยนะคะว่าของจริงหรือของปลอม
อย่ามาโนอย่าตะโนดอย่าตะโนดเองว่าตัวเองเก๋มากอีบ้าศาสตร์
และไอ้ที่มีที่ที่บอกว่ามีผัวอยู่เออเยอรมันนะมีบ้านอยู่เยอรมันอยู่มีบ้านสัตหีบเยอะแยะมากมายนะ
หล่อนจะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับเขาอีดอกคนอื่นน่ะ
ใช่ลูกแปะเขารุ่นไหนเขาระดับไหนแล้วเขาไม่เคยด่าใคร
ใช่ หรือว่า ไม่ใช่ ช้างไม่ลากมึงไปเย็ดมึงก็เลยโมโหปางช้างเขาลุกปัดใช่ไหมคะ
ฉันมีผัวเป็นคนซ้ายแอฟริกาฉันแต่งงานจดทะเบียนสมรสออกข่าวทางหนังสือพิมพ์ออกข่าวทีวีฉันยังไม่คุยเลยฉันเพิ่งจะมาพูดตอนนี้แล้วฉันลมขึ้น
โอเคเนาะ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะ
เบาๆค่ะ
คลิปเบาๆคลิปนี้เบาๆ